สำหรับค่ำคืนนี้ ผมจะเล่าประสบการณ์หลอน ของครูโชค ในครั้งเมื่อตอน ที่ครูโชคไปอบรมวิชาการที่บางแสน มาเล่าให้ฟังครับ ครูโชคมักจะเดินทางไปอบรมและนอนต่างสถานที่บ่อยครั้งมาก แต่จะไม่ลืมห้อยพระไปด้วยทุกครั้ง เวลานอนต่างสถานที่จะสอดพระไว้ใต้หมอน สวดมนต์ขอพร ให้ท่านคุ้มครองเสมอครับ และผมขออนุญาตครูโชคใช้คำว่าผมแทนชื่อครูโชค เพื่อความสะดวกในการเล่าเรื่องครับ เริ่มกันเลยครับ ย้อนไปเมื่อ6 ปีที่ผ่านมา ผมต้องไปอบรมวิชาการที่บางแสน ในวันที่ 15-16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2562 ผมออกเดินทางในวันที่ 14 เตรียมข้าวของทุกอย่าง จนคิดว่าไม่ลืมอะไรแล้ว เพื่อนมารับที่บ้านตอนเที่ยงเพื่อส่งผมไปที่สนามบินเชียงราย ขณะที่รถขับถึงบ้านดู ผมนึกขึ้นได้ว่า ผมลืมสิ่งสำคัญมาก2 อย่าง อย่างแรกคือ ลืมไหว้พระประจำบ้าน ผมเลยบอกให้แฟนผมถ่ายรูปพระในห้องพระส่งมาให้ในโทรศัพท์มือถือ และก็ไหว้กันที่หน้าจอมือถือนั่นเลยครับ แต่อย่างที่สองนี้สิ ลืมห้อยพระมาด้วย ผมก็เลยขอยืมเพื่อนที่ขับรถมาส่งนั่นแหละครับ เพื่อนผมบอกว่าเอาเลยมึงจะเอาองค์ไหนหลวงปู่อะไรบอกมา ผมบอกว่า หลวงพ่อที่ผมห้อยประจำมีไหม มันก็เงียบไป แล้วตอบกลับมาว่าไม่มี เออดีแท้ๆ ตอนแรกผมกะว่าจะขอครูบาศรีวิชัย แต่ก็คล้องอยู่ที่สร้อยคอของมัน ผมก็เกรงใจ จะเอาหลวงปู่อื่นผมก็ไม่รู้จัก ผมมีความเชื่อว่าถ้าเราไม่รู้จักท่าน ท่านก็จะไม่รู้จักเรา และจะคุ้มครองปกปักรักษาเราไม่ได้ สุดท้ายผมก็ได้ พระรอดวัดมหาวัน ได้มา2 องค์ ก็คิดว่าอุ่นใจแหละ ดีกว่าไม่มีอะไรติดตัวไปเลย แล้วเหมือนที่ตลกเขาเล่นมุกกันเลยครับ พระรอดแต่คนไม่รอด ผมมาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ใกล้ๆกับสะพานปลา ถนนคนเดินบางแสน ผมไปที่นั่นครั้งแรกนะครับ มาถึงตอน1 ทุ่มกว่าๆ ฝนนี่ตกอย่างหนักเลย ผมได้คู่บัดดี้ เป็นครูวิทย์มาจากเชียงใหม่ และนี่เป็นการพบกันครั้งแรกของเรา ผมนอนอยู่ห้อง 512 จำได้แม่นเลยครับ ที่จำได้ก็เพราะว่า เอากลับมาแทงหวย แต่ไม่ถูก ห้องผมเป็นเตียงคู่ ครูวิทย์นอนใกล้ๆระเบียง ส่วนผมนอนใกล้ๆห้องน้ำ ผมสวดมนต์ไหว้พระ เอาพระรอดสอดไว้ใต้หมอน แล้วก็หลับ เกือบเที่ยงคืน และเรื่องหลอนๆก็ได้เกิดขึ้นในนบัดดล ผมฝันครับ ซึ่งเป็นฝันที่เหมือนจริงมาก ในความฝัน ผมนอนอยู่ในห้อง ปลายเตียงมีทีวีเปิดอยู่ เป็นรายการฟุตบอล ซ้ายมือครูวิทย์ก็นอนอยู่อีกเตียง แต่ขวามือผมนี่สิ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว ตัวซีด ใส่ชุดเหมือนชุดเจ้าหญิง ที่เสื้อกับกระโปรงมันติดเป็นชิ้นเดียวกัน มาสะกิดผม พูดกับผมว่า พี่พี่พาหนูไปเล่นหน่อย แล้วในความฝัน ผมก็เล่นกับเธอ ครูวิทย์ตื่นมาเล่นด้วย เล่นสักพัก เธอก็บอกผมว่า พี่พี่หนูอยากไปเล่นที่ระเบียง ผมกับครูวิทย์ก็เดินไปเล่นกันที่ระเบียง จากนั้นสักพัก สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เธอจับมือผม แล้วบอกว่า พี่พี่หนูอยากโดด โดดเป็นเพื่อนหนูหน่อย เฮ้ย ในฝันผมตกใจมาก บอกว่าไม่เอาผมกลัว พูดยังไม่ทันขาดคำ เธอก็โดดลงจากชั้น5 โดดต่อหน้าต่อตาผม ผมสะดุ้งตกใจตื่น มองดูนาฬิกาเป็นเวลา 2:00 ทีวีปลายเตียงก็เปิดอยู่เป็นรายการฟุตบอล ครูวิทย์นอนด้านซ้าย คือมันเหมือนที่ฝันทุกอย่างเลยครับ แอร์เย็นแต่เหงื่อผมออก ผมมองไปที่ระเบียง ผมใจหายเลยครับ ประตูบานเลื่อนเปิดอยู่ มันจะเป็นไปได้ยังไง ผมหลับเป็นคนสุดท้าย และผมก็ปิดมันเองกับมือ แล้วใครมาเปิด ลมข้างนอกแรงมาก พัดเข้ามาจนผ้าม่านที่บานเลื่อนปลิว แล้วเด็กคนนั้นเป็นใคร ฝันใช่ไหม ชวนโดดตึกทำไม ที่สำคัญ ใครเปิดประตู ผมคิดสักพัก ก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ แล้วกลับมานอน ก่อนนอนก็เอามือควานใต้หมอน พระรอดสององค์ยังอยู่ที่เดิม แล้วผมก็หลับไป หลังจากที่สะดุ้งตื่นมา ผมก็คิดทบทวน เข้าห้องน้ำ ปิดประตูระเบียง สวดมนต์ แล้วก็นอนต่อ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครับ ผมฝันอีกครั้งว่า ผมนอนหงายอยู่บนเตียง แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้น ยืนอยู่ด้านขวามือผม สะกิดผม แล้วก็ชวนผมไปเล่นในห้อง สักพักก็ชวนไปเล่นที่ระเบียง ผมก็ไป ครูวิทย์ก็ไป พูดง่ายๆคือ ฝันเหมือนเดิม เป็นรอบที่สอง แล้วเธอก็บอกผมว่า พี่ หนูอยากโดด โดดเป็นเพื่อนหนูหน่อย ประโยคเดิมเลยครับ แต่ที่มันไม่เหมือนเดิมคือ เธอจับข้อมือผมแน่นมาก หันหน้าที่ซีดเซียวมาทางผม ตาเธอแดงก่ำ คือแดงมาก ไม่ได้ร้องไห้นะ แต่เป็นสีแดง แดงไม่เห็นตาขาวเลย เธอพยายามดึงผมลงไปด้วย ผมสะบัดมือหลุด เธอโดดลงไป แล้วผมก็ร้องลั่นเลยครับ พร้อมกับสะดุ้งตื่น สะดุ้งแบบเด้งมานั่งเลยครับ เหงื่อออกเต็มตัว หันไปดูข้อมือขวาของตัวเอง เหมือนมีรอยนิ้วมือแดงๆ ไม่ชัดนะครับ แต่ยังพอเห็นเป็นรอยอยู่ ผมเริ่มใจไม่ดีแหละ ฝันบ้าบออะไร เหมือนกันตั้งสองรอบ และเหมือนเดิมครับ ประตูตรงระเบียงถูกเปิดอีกแล้ว ตอนนั้นผมเชื่อเลยว่าผมโดนแน่ๆ จะเป็นอะไรก็ช่างเถอะ รู้แต่ว่าห้องนี้ไม่ปกติแล้ว ผมยังนอนต่อนะครับ แต่นอนแบบหลับๆตื่นๆจนถึงเช้า ตอนเช้าประมาณ 7 โมงกว่าๆผมตื่นมาเข้าห้องน้ำคนแรก จากนั้นก็แต่งตัวเก็บที่นอน ระหว่างเก็บที่นอน ผมนี้สะดุ้งเลยครับ คือผมเจอหมอนเล็กๆสีดำคล้ายๆหมอนเด็กตกอยู่ตรงพื้นระหว่างเตียงผมกับฝาผนังห้องน้ำ จุดที่หมอนอยู่คือจุดเดียวกับที่เด็กคนนั้นยืนแล้วสะกิดให้ผมตื่นในฝันเลยครับผมจำไม่ได้ครับว่าตอนเช็คอินครั้งแรกมีหมอนใบนี้ไหมคือไม่ได้สังเกต แต่ผมคิดว่าปกติโรงแรมก็น่าจะมีแค่หมอนใบใหญ่ๆสีขาว ของเตียงใครเตียงมัน แต่ถ้าหมอนเสริม มันก็จะต้องอยู่ในตู้เสื้อผ้า แต่หมอนเล็กๆสีดำแบบนี้ ตั้งแต่ไปนอนโรงแรมมา ไม่เคยเห็นที่ไหนมี หรือเด็กคนนั้นจะนอนข้างผมทั้งคืน อันนี้ผมคิดเองนะ ผมเก็บเรื่องราวที่ฝันเอาไว้ ไม่กล้าบอกใคร เพราะเกรงว่าผู้เข้าอบรมคนอื่นจะกลัว และอีกอย่าง พวกเขาอาจจะหาว่าผมแต่งเรื่องขึ้นมาเอง จนคืนที่สองประมาณสัก2 ทุ่ม ผมนั่งคุยกับครูวิทย์ที่ระเบียง อยู่ๆครูวิทย์ก็ถามผมว่า เมื่อคืนไปทำมิวสิกที่ตรงระเบียงมาเหรอ ผมก็งงกับคำถาม เลยให้แกเล่าให้ฟัง แกบอกว่าสักเกือบเกือบตี 2เห็นผมลุกขึ้นมา เปิดประตู แล้วไปยืนตรงระเบียง ทำแบบนั้น2 รอบ ผมได้ฟังนี้ขนลุกหน้าซีดเลยครับ แต่ก็ทำเป็นเจดีสู้เสือ ถามแกต่อว่าแล้วผมมีอาการอะไรอีกไหม แกก็บอกว่าไม่มีนะ แค่เดินดุ่มๆมาตรงระเบียง ตอนกลับมาประตูก็ไม่ปิด แล้วได้ยินผมพูดเหมือนสอนหนังสือเด็ก เหมือนคุยกับใครสักคน เรื่องบทเรียนในหนังสือ ผมนี้ชัดเลย ใช่แน่ๆ โดนผีเต็มๆ 100% ผมจึงตัดสินใจ เล่าเรื่องความฝันเมื่อคืนให้ฟัง คือไหนๆก็ไหนๆแหละ ให้กลัวด้วยกันทั้งสองคนเลย พอครูวิทย์ฟังผมเล่าจบ แกก็รีบโทรศัพท์ไปหาแฟน เล่าเรื่องผมให้ฟัง แฟนแกแนะนำดีมากครับ ห้องเบอร์อะไร ให้รีบซื้อหวยเลย ส่วนผมอยู่ไม่ได้แล้วครับ พระรอดสององค์นั้นเอาไม่อยู่ ผมเลยใช้วิธีสุดท้ายครับ ให้คนที่บ้านถ่ายรูปพระที่ผมห้อยประจำส่งมาให้ทางมือถือ แล้วผมก็นำมาวางไว้เป็นภาพหน้าจอโทรศัพท์เลยครับ คืออัญเชิญผ่านระบบ 3G มาเลย ก่อนนอนผมก็สวดมนต์ไหว้พระ เอาโทรศัพท์ที่มีรูปพระที่ผมห้อยประจำสอดไว้ใต้หมอน แต่ผมลืมอะไรบางอย่างไปครับ หมอน ใช่ครับ หมอนเด็กที่อยู่ข้างๆเตียงผม ผมจะทำยังไงดี ถ้าปล่อยเอาไว้ที่เดิม เดี๋ยวตี 2มาชวนเล่นอีกทำไง ผมคิดอะไรไม่ออก ก็เลยเก็บเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า คือกะให้เธอนอนหลับในตู้เสื้อผ้านั่นแหละครับ จะได้ไม่ออกมาชวนผมไปที่ระเบียงห้องอีก คืนนี้ผมไม่ฝันครับไม่ฝันเห็นเด็กคนนั้นอีกแล้วแต่ตอนตี 2ผมต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เพราะมีเสียงเหมือนเก้าอี้ล้มดังดังมากเสียงมาจากในตู้เสื้อผ้าที่ผมเอาหมอนสีดำไปไว้นั่นเอง ครูวิทย์ก็ตื่นมาด้วย ถามว่าเสียงอะไร ผมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน คือผมไม่ได้บอกครูวิทย์ว่าผมแอบเอาหมอนสีดำไปใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้านั่นเอง และเสียงก็มาแบบนั้นแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่มีอีกเลยจนถึงสว่าง พอจบการอบรม ผมก็ขึ้นเครื่องกลับ ระหว่างทางก็คิด ว่าสิ่งที่เจอมันคืออะไร จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เชื่อว่าผมจะเดินไปที่ระเบียงจริงๆตั้ง2 รอบเหมือนที่ครูวิทย์บอก คือผมคิดว่าเขาคงอำผม และประตูระเบียงที่เปิด ก็คงเป็นฝีมือครูวิทย์กระมังที่แกล้งเปิดตอนผมหลับและผมก็คิดถึงหนังเรื่องหนึ่ง เรื่องเด็กหอ ในเรื่องเขาเล่าว่า ใครที่ตายโหง แล้วยังไม่ไปที่อื่น วิญญาณจะอยู่ที่เดิม แล้วตายเรื่องเดิมๆเวลาเดิมๆทุกๆวัน จนกว่าวิญญาณนั้นจะหมดเวรหมดกรรม ในหนังเรื่องนี้ผีเด็ก ต้องมาจมน้ำตายทุกๆ6 โมงเย็นของทุกวัน ผมก็เลยคิดว่า มีความเป็นไปได้ไหมที่เด็กผู้หญิงคนนั้นจะโดดตึกตายเวลาตี 2แล้วทุกๆตี 2เธอก็ต้องตายซ้ำๆเดิมๆ แต่เผอิญมีผมมาพักก็เลยชวนผมโดดด้วย คิดแล้วก็ขนลุกครับถ้าเรื่องที่ครูวิทย์บอกผมเป็นเรื่องจริง ที่ผมเดินไปที่ระเบียง แล้วถ้าผมเกิดโดดจริงๆมันจะเป็นยังไง และนี่ก็คือประสบการณ์หลอนของครูวิทย์ ที่ประสบพบมาณโรงแรมแห่งหนึ่งริมหาดบางแสนครับ แล้วถ้าท่านผู้ฟัง ฟังมาจนจบแล้ว คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ ส่วนท่านผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับ และถ้าชื่นชอบเรื่องน่ากลัวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องต่อไป ที่ผมจะคัดและจะนำมาเล่าให้ฟังอีกครับ และก่อนจะจากกันไป ถ้าท่านผู้ฟังชอบเรื่องนี้ ผมขอกำลังใจท่านผู้ฟัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยครับ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ